ค่ะก็จะนำกลับคืนสู่ธรรมชาตินะคะ
นี่
จะเอาเขาไปคะ
นี่ นี่นี่
เดี๋ยว บ้านเลขที่13นี่ค่ะ
นี่ จับทายออกมาเขาเห็นว่าเป็นตัวยังครับอันนี้นี่ครับ
ช่วยนะ
โอ้
ตัวยังไง
จับตัวออกมาเลย ปล่อยเลี้ยงหน่อยเรียนเบิ่งบ่โอ้ย เดี๋ยวก็เรื่อง ไปหักพ่อดีเลย
ตัวแลนเข้าบ้านนะคะ นี่ค่ะ
ระวังเลยครับเรื่อง โอเค
โอ้นี่ค่ะ
จะไปปล่อยสถานที่ธรรมชาตินะครับนี่
ค่ะ ก็จะนำกลับคืนสู่ธรรมชาตินะคะ จะเอาเขาไปปล่อยค่ะ โดยกู้ชีพอบต.น้ำเขียวค่ะ
ต้องขอบคุณ
โอเค
นี่ละที่เรียนนะเว้ย
กู้ชีพอบต. น้ำเขียวที่มา
ค่ะ
ช่วยในภารกิจในครั้งนี้
โอเคขอบคุณค่
โอเค
ซบหัวเลย
ะ
โอเคโอเค
ซบหัว
โอเคค่ะ
เพื่อโอเค
เว้ย เรียบร้อยค่ะ
มันหลุดออกจากอันขามันหลับมันไปนี่
<laughs>
โอเคครับขอบคุณหลายๆครับ
ครับครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับเอาตัวนี้เข้าบ้านนะพี่โชค ให้เขาจับไปแล้ว ทำอะไรเนี่ยกูจะซื้ออะไร13 13เอาชุดใจนะ เห็นไหม
ไม่รู้อ่ะ
แล่น แล่นต้องผู้ใหญ่หน่อยเห็นแหละกับคนถ่ายรูปส่งมาให้เฮาเบิ่งอยู่
พุ่นไปแล้วพุ่นพุ่นเราไปวิธีแล้วพุ่นไปมาตะพุ่น
นะ
เป็นไร
ดันมาดันมา
ไปทางไหนล่ะทางพุ่น
พุ่น
อุ้ย
ครบสุดเลย
ก็อย่าเสียให้มันดีมาใส่ทางเฮาแล้วเนาะ
เดี๋ยวพูดได้เดี๋ยวพูดได้เลย
โอ้ยหามัน เว้ย
ได้นะพ้นถ่ายรูปแน่
ได้เรียบร้อยแล้วนะคะ
เดที
เดี๋ยวออกก่อนเอาออกก่อน
กู้ชีพอบต.
เอาว่าให้
น้ำเขียวนะคะ
มันสิรุดมันสิรุดมันสิรุดบ่รุดดอกถ้าดึงเดี๋ยว
นี่ตัวขนาดนี้จริงๆมันต้องวัดขนาดไม่ใช่เหรอ
แนมอยู่
เออ
ปกติเขาต้องมัดเด็กของเนี่ย
ได้เรียบร้อยแล้วนะคะ
มัด หลังมันก่อน
ตัวแลนเข้าบ้านนะคะ
เอาออกมาที่ไหน
ที่บ้านค้อตำบลน้ำเขียวค่ะ
เอาออกไปทางหน้าเนี่ยให้เขาถ่ายรูปเนี่ย
ออกไปปืนออกจากแป้นแล้วไป
เออ
มัดหลังมันก่อน
เดี๋ยวสิพี่เส้นไหน
เดี๋ยวถ้าดีเส้น
เฮ้ยเป็นไรเดี๋ยวก่อนผมอยู่ครับ
ยางแห้ง
เดี๋ยวใหญ่
ป้า เขาเห็นเขาก็ย่าน
เอา
เอาเอาก่อน
โอ้
ละ
เว้ย
เอ้ย
มันใส่ครับ
นี่นะคะตัว เขาเรียกว่าอะไรตัวแลน
ลง
ตัวเงินตัวทอง
ค่ะ หรือตัว
เอาตัวเห็ดอีหยังมันไฟหลัง
มัด
มัดไว้ว่า
มันนะ
เออว่า
ไปมันดี
เออ
เอา
ไปเราไปอันนี้แลบนี่จะเฮาแลบแลบตากับไม่นุ่มก็กันฟัน ก็เอิ้นร้านกับบ่หูเรื่อง
ตัวแม่งคนละจี
เออ
ไปล้างให้ก็แก่นะ
จับได้โดยละม่อมนะคะ <laughs> ที่บ้านค้อตำบลน้ำเขียวอำเภอรัตนบุรีนะคะโดยกู้ชีพอบต.น้ำเขียว
เดี๋ยวมาขุดใช่ไหมล่ะ
อำเภอรัตนบุรี <laughs>
อย่าเห็นแห้งที่เราลูกมันสิ
มาใต้ดอก
นี่ค่ะจริงๆน่าจะรู้ขนาดมันหน่อยเนาะเพื่อจะได้มีตัวเลขมีอะไรอ่ะเนาะ
วัดที่ละวัดที่ละ
วัดที่เรามันยาวได้นี่
เออ
ไปเอาตะลับเม็ดมาวัดด้วย
วัดเดี๋ยวที่มาไทยมันกับอื่นดอก
ประมาณเมตร
<laughs>
นี่เอาเชือกวัดแล้วก็ไว้ในตะลับเม็ด
ประมาณเมตร
ตลับเม็ดมีไหม
30
ประมาณ
เบิ่งที่ไปส่องหาตะลับเม็ดมาวัด
นะ
ประมาณเมตร30
ไปสอบต้องบ่ได้ง่ายหรอกว่า
มัดเข้าไปในนะกก มันบ่อยู่ได้เอาไหม
นั่น
มันบ่อยู่ได้
ตัวมานำ
เดี๋ยวจะซูมให้นะคะท่านผู้ชม เผื่อจะเห็นอะไรอ่ะ
เอาปะใต้ดอก
พี่อย่าทำมันแรงดื้อสงสารมัน
ปะใต้ปะใต้
ไปเห็นแห้งมันแห้งเดี๋ยวลูก มันอย่างมันตาย
อย่ามันตาย
ใต้ดอกจะใต้
อู้หาแต่เล็บ
เดี๋ยว
ยาวเนาะ
เล็บมันเก่า
เออ
มันกันยาวเนาะไปตายาน
นี่วันนี้กล้าตัวนี้
อู้แข็งเลยอู้ของยางแข็งเลย จับไหมน้องนัท
ไม่ครับ
รู้นะนี่เล่นปืนเลย
สงสารมัน
เอาไปปล่อยใส่ละ
คุณเลี้ยบลงมัน
มันจะเคี้ยวเนี่ย
เลี้ยวคุณเลี้ยว
เออเอาว่าได้ตะลับเป็นมานำ
เอาผ้าติดเนี่ยมาเขียนเอา
อันปล่อยมอง
มันสิเก่าเจ้าได้
มองย่าพอลงอุดมเขาบ่ได้บ่
ก็สิมาคือเก่า
บ่มันสิแล่นมากคือเก่าเลยเจ้า
อืม
คนนี้มันเคยอยู่บัดนี้มันตัวอยู่นั่นเลย
นะ
เคยกินไปมันตัว ออกจากมันที่ไปใกล้ๆอยู่ดี
อันนี้โตเจ๋งๆเขาซื้อจังได
ได้ไหม
ก็เล่นคือเก่านี่แหละแต่ว่า
โอ้ย ความว่าบ่ให้ไปเอาเพิ่นสิหาของเพิ่นก็หาบ่เห็นคือกัน
ตะกรวด นี่มันบ้านเขาตัวตะกรวดนี่มัน
มันแม่นเราเห็นคอยาวๆเนาะ
จริง จริงๆกู้ชีพน่ะต้องมีตลับเม็ดมีอะไรติดรถนะเพราะว่าต่อไปมันจะมีการแบบ
เขาบ่ซื้อให้เนาะ
อันแม่นอีหยังอ่ะตัวเงินตัวทองมัน
อืม
เฮียบ้านเขาเอิ้นเฮียแล้วน่ะ
แม่น
มาแล้วมาแล้ว
นี่มันบ่แม่นแบบนี้ติ
บ่แม่นเป็นเหี้ยบ่เว้ยข้อสั่นเนาะ
กระจักบ่ฮู้แล้วเราก็บ่เคยเห็นนะ
อืม
บ่ข้อมันสั่นไง
มันตัวอะไรกันแน่ตกลง
พวกว่าเล่นเล่น
บ่แล่นมันต้องข้อยาวกว่านี้ หากแต่หางมันนี่มันเป็นหางแล่นนั่นน่ะ
มีไหมล่ะ
เห็นหางมัน
ปูพันไม่มี
มี
ตลับเม็ด
ตลับเม็ดตัวนั้นพัดใดแต่โทรศัพท์มาถ่ายรูปคือกัน
เอาอย่างมันเป็นเหี้ยเนาะ
อืม
เพราะมัน ทะเลนมันสิข้อยาว
เดี๋ยวจะเพิ่ม
เสร็จแล้ว
ต่ำมันเอาไปรุ่งมันเริ่มเปลี่ยนหมองเลยมัน
ขอซูม
ฟันนี่ลูก
ขอซูมนิดนึง ซูมหน่อยนะคะ
มันเขาไปหาเยเลี่ย
มันก็หกก็แต่มันอยู่
ไม่แน่ใจว่าเป็นตัวแลนหรือว่าตัว ตัวอะไรนะ
ตัว
ตัวเหี้ยอีกอย่างหนึ่งเขาเรียกอะไรนะ
ตัวเงินตัวทอง
ตัวเงินตัวทองนะคะ
บ่แม่น
มันเข้าไปที่บ้านเลขที่13นะคะ
มันสิเจ็ดใหญ่กว่านี้บ่
เนี่ยเหี่ยมันดีกันเหี่ยกว่านี้
แล่นเนาะ
แล้วก็ มาที่บ้านเลขที่10นะคะจากบ้านได้ที่บ้านเลขที่10นะคะ
เหี่ยเลยเนาะมันทุ่มเดียวกันนั่นแหละ
แยกไม่ออกว่าคืออะไร
เม็ดกว่าๆผมว่า
กระถางใหญ่
ว่าสุดหาง
บ่อยากรู้ว่าที่ซื้อเลขนั่นโต
ใหญ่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 
ประมาณเม็ด
น้ำบ้านเขาละบ้านเล็กเลย
เม็ด30
เม็ดนึงมันสิซ้ำนี่
ประมาณเม็ด30นี่แหละเม็ดหนึ่งสมัยนี้
ตัวนี้ก็บ่ถึงเม็ดแล้วนี่
บ่ถึง
ประมาณกับ
กลางนี่จะสิพอมี
ตัวนี้เก่าถึงเม็ด
ที่เก้าโคตรเลย
ตัวนี้เก่าถึงเม็ดกว่าๆ
ตอนนี้กำลังหาตัวเลขกันอยู่
แม่นบ่เม็ดตัวนี้
นี่แหละ
อยู่หม่องใด
มันกำลังเข้าสวน
เอาออกจากบ่วงเขาได้ลุงแหละ
แม่นอยู่เอาออกจากบ่วง
โอเคนะคะ ก็จะนำมันไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะคะ โอเคเรียบร้อยแล้ว
อยู่ดงได้ลาบ่เนี่ย
ไปปล่อยในอบต
จะไปปล่อยในอบตเลย
บ่อ่านอบตเบิ่งคัก
โอเคขอบคุณมากค่ะพี่
อบต.